หน่วยนี้ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่มีรูปลักษณ์สง่างาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ของชาติไทย รถยิงจรวด DTI-1G ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ปฏิบัติการได้รวดเร็ว พร้อมระบบยิงที่ทันสมัยสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำทั้งในระยะใกล้และระยะไกล จรวดแต่ละลูกสามารถพุ่งทะยานออกไปด้วยพลังแรงดันมหาศาลและระยะยิงที่ไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เบื้องหลังการสร้างสรรค์นี้คือความมุ่งมั่นของวิศวกรไทยที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้กองทัพไทยมีอาวุธที่เทียบเท่ากับประเทศชั้นนำของโลก ลวดลายศิลปะไทยที่ประดับอยู่บนตัวยานพาหนะไม่ใช่เพียงการตกแต่ง แต่ยังสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติที่ไม่เหมือนใคร ทุกเส้นสายและสีทองที่เห็นนั้นคือสัญลักษณ์แห่งพลังและศักดิ์ศรีของแผ่นดินไทย เมื่อถึงเวลาฝึกซ้อมยิงจริง DTI-1G จะตั้งฐานยิงอย่างมั่นคงปรับมุมทิศทางอย่างแม่นยำก่อนปล่อยจรวดออกไปพร้อมเสียงคำรามกึกก้องของเครื่องยนต์ เสียงที่สะเทือนดินฟ้าและแสดงถึงพลังอันแท้จริงของเทคโนโลยีไทย ผู้ที่ได้เห็นการยิงจรวดนี้ต่างตะลึงในความแม่นยำและพลังการทำลายล้าง จรวดแต่ละลูกสามารถเดินทางไปได้ไกลนับร้อยกิโลเมตร ด้วยระบบนำวิถีที่ถูกพัฒนาให้มีความเสถียรและแม่นยำสูง นี่ไม่ใช่เพียงแค่การสาธิตทางทหาร แต่ยังเป็นการประกาศศักยภาพของชาติไทยต่อสายตาชาวโลกว่า ประเทศไทยสามารถสร้างและพัฒนาเทคโนโลยีทางยุทธศาสตร์ได้ด้วยตนเองอย่างแท้จริง DTI-1G จึงเป็นมากกว่าระบบยิงจรวดมันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าความรู้และความตั้งใจสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติได้ ในอนาคต DTI-1G จะยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพิ่มประสิทธิภาพในระบบควบคุมระบบเรดาร์และระบบการยิงอัตโนมัติเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลายและทันสมัยยิ่งขึ้น วิสัยทัศน์ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศคือการสร้างนวัตกรรมที่ไทยสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และ DTI-1G คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความสำเร็จนี้ นี่คือพลังของประเทศไทย พลังที่เกิดจากความรู้ความรักในแผ่นดินและความร่วมมือของคนไทยทุกคน DTI-1G ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธป้องกันประเทศ แต่คือเครื่องหมายแห่งเกียรติภูมิของชาติไทย ที่จะก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงแข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยศักยภาพที่โลกต้องจับตามอง